พร้อม
เลยค่ะ
อ่าเริ่มที่พี่เอิร์ธพี่มิกเลยแล้วกันครับในฐานะรุ่นพี่
ครับ
กับความรู้สึกสำหรับความสำเร็จในวันนี้ของ จี เอ็ม ที วีครับ
เป็นไงบ้างมิกก็ดีใจที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราทำซีรีส์ออกมาได้อยากให้ทุกคนได้ให้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl girl love แล้วก็ boy love นะครับผมแล้วก็มีรายการต่างๆที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงในวงการบันเทิงครับผม
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่าอ่าจริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้ให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมไปกับเราครับ
ใครใครอยู่อยู่
อันนี้
ครับ
จี เอ็ม ที วี มานานสุดในบรรดาหก
พี่เกตไหมฮะอ๋อไม่ใช่
อย่าพี่
เข้าอ๋อ
เอ็กซ์เลยพี่เอ็กซ์มา
อ๋อโทษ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 ใครนะพี่เอิร์ธปะ
อ๋อผมผม
เออเดี๋ยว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 นี้
ผมสิบเอ็ดปีแล้วครับ
เออ
สิบเอ็ดปีแล้วครับผม
เออแต่จริงเรารู้สึกยังไงนิทานพันดาวของเราว่าคุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบอุ้ยขึ้นดงขึ้นดอยตามเราไป
อ๋อ ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับผม
ครับ
ก็เห็นเห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยอย่างเงี้ยก็สวยดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
อ่าทางโน้นทางโน้น
อืมคุณจิมมี่
มีที่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขาวี
เขาคูหา
ที อาร์อะไรเงี้ย
เขาคูหา
อืม
เขาคูหาครับ
เสเสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เออเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
พี่อยาก
โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอยเอ่อที่เขาคูหานะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับไปให้ต่างประเทศหลาย ๆ ที่แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือแฟนๆน่ารักมากๆทุกๆที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อย่างอย่างตอนที่คนเราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์
ครับผม
แฟนๆเขาตีแหลกของความเป็นไทยบ้างไหม
คือเอาจริงๆ พวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆ คนเวลาไปแฟนมีตหรืออะไร เราก็จะใช้การไหว้นี่แหละ เป็นการเอ่อแสดงถึงเขาเรียกว่าอะไร วัฒนธรรมของไทย
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผมใช่
พี่หมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาหาเราเขาพยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ
อืม
ก็ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณห้าปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้บางคนครั้งแรกๆตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยนะจนตอนนี้บางคนก็ พูดไทยก็ชัดขึ้นมากแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเออเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนที่ เป็นแฟนของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเออเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วยครับ
อ่ะมาวินนี่ค่ะคุณวินนี่ค่ะ
ครับ ครับผม
ยังไงฮะเราเราก็ไป
ครับ
fan meet หลายประเทศแล้วเหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนเหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนมันเปิดเปิดทางให้ผมได้ไปไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เขาก็ เขาก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่คุณก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ทูต
หึ
อ่ะไม่ต้อง
ก็ ก็
จริง
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแหละครับก็ก็มันก็เป็น เราก็มาถูกทางแล้ว
เอออย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆเขาแบบมีถามนะว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีมีบางคนมีบางคนที่ที่เขาแบบ
อืม
เขาเขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยาก
อ่า
อืม
เขาอยากแบบว่าเข้าใจ get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็ผมก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ที่ ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้นำนำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนอ่ะอยากจะอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
พี่กรี
พี่เกดอะ
อ่ะไทยพีเรียดของเรา
เนอะ
ครับ
เรานี่ย้อนจับกับชาวบ้านเขาเลยเรานี่ไทยแท้เลยอ่ะ
อยากให้พูดอ่ะ
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางานในตอนดู Final อี พี กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีแล้วนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนอ่ะพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วอะผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเราเราก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเพื่อจะได้
อืม
communicate ได้สื่อสารกันอย่างดีมากขึ้นเวลามาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขและได้มาร่วม enjoy moment ด้วยกันได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ารู้สึกดีมากนอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเราเหมือนกัน
มีคนอยากมาเรียนมวยกับพี่เกตไหมฮะเพราะเรื่องแรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆมวยไทยมันเป็นเออเป็นศิลปะที่ ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วอะที่ศิลปต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับแล้วก็ก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่ามันมันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับมีเยอะแยะมากมายเลย
เออ เออ เออเวลา เวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขามีอยากให้เราโชว์ไหมการต่อยมวยอะไรเงี้ยเออเขาเห็น
เพื่อเขา เพราะเขาเห็นไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมากอ่ะ
ต่อยมวยอะไร
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับได้ได้โชว์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับได้
เออ
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะแฟนๆ
ตัวแทนฝากอ่า
จี เอ็ม ทีวี
ฝากติดตามผลงานของทีมทีวีต่อไป
อ่ะคุณคุณมิก
คุณมิกคุณมิกค่ะเอามา
โอเคครับผม
เดี๋ยว อาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเคโอเคครับก็ขอฝากผลงานของ จี เอ็ม ที วี แล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้ให้มันไปได้ดีกว่านี้แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับคนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็น
บอกเสียงจะบอกเสียง
อีก อะไรนะ อ่าเป็นเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
บ
ก็บอกครับคุณ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มันเองอ่ะ